สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Delta Academy สำหรับ Delta Academy เนี่ยจะเป็นซีรีส์สอนเล่น Delta Force เกี่ยวกับโหมด Operation ในคลิปแรกเนี่ยจะเป็นคลิปแนะนำโหมดนี้ครับ แล้วก็ทำไมถึงควรที่จะมาลองเล่นดูสักครั้งหนึ่ง ในคลิปนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ NutsuruSama สามารถติดตามผมได้ในช่องทางโซเชียลมีเดียช่องทางไหนก็ได้เลยชื่อ NutsuruSama มาต่อกันที่ Delta Academy เลยดีกว่าสำหรับ Delta Force เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง โหมดหลักๆ ใช่ไหมครับ นั่นก็คือ Warfare กับ Operation สำหรับโหมด Warfare เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่เน้นความมันความนัว แต่สำหรับโหมด Operation เนี่ยโหมด Operation จะเป็นโหมดที่เน้นการร่วมมือกันของคนในทีม เน้นการตัดสินใจการวางแผน และสำหรับโหมดนี้เนี่ยมันคือโหมด Extraction Shooter ครับหรือว่าก็คือการที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยของที่เราเตรียมไปมันคือของที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง ซึ่งเงินในโหมดนี้เนี่ยมันมีจำกัดครับ ถ้าคุณหมดตัวคุณก็จะไม่มีเงินไปซื้อของที่ดีๆ เอามาใช้ให้เล่น อ้าว แล้วเราจะหมดตัวได้ยังไงล่ะสำหรับโหมดนี้นะครับ ถ้าคุณพลาดคุณตาย หรือว่าออกจาก map ไม่ทัน ในโหมดนี้ของ drop หมดตัวครับ มันเลยทำให้โหมดนี้เนี่ยมีความตื่นเต้นเร้าใจตรงที่ เฮ้ย ถ้าเราพลาด ถ้าเราแพ้ มันมีอะไรให้เสียครับ ในโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมด สาม วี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  สาม นะครับ ในหนึ่ง map เนี่ยจะมี ห้า ทีม สิบห้า คน แล้วในบางครั้งเนี่ยก็จะมีโซโล่หลุดเข้ามาเป็นคนที่ สิบหก หรือว่าเป็นดูโอคนที่ สิบเจ็ด ก็มีบ้าง เอาล่ะ เริ่มสนใจที่จะเล่นโหมด Operation บ้างหรือยังครับ เพราะงั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่าว่า gameplay loop ของโหมดนี้เนี่ยเป็นยังไง สำหรับโหมด Operation นะครับ เริ่มมาอย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือการจัดกระเป๋าครับ พอหลังจากจัดกระเป๋าเสร็จเราก็ต้องกดเข้าไปเลือก map ว่าเราอยากที่จะเล่น map ไหน โดยที่ตอนนี้ใน map ของโหมด Operation เนี่ยมีทั้งหมด สี่ map นะครับ นั่นก็คือ Zero Dam Liary Brackage แล้วก็ Space City โดยที่ทั้ง สี่ map เนี่ยก็จะมีระดับความยากและวิธีการเล่นที่แตกต่างกันออกไป โดยที่พอเริ่มเข้ามาในเกมเนี่ยตัวเกมก็จะทำการสุ่มให้เราเกิดตามจุดที่กำหนดไว้แล้วใน map สำหรับใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description สำหรับเว็บไซต์ Official Map ของ Delta Force ไว้ให้นะครับ หลังจากที่เราเกิดเนี่ยเราก็สามารถเลือกที่จะไปจุดต่างๆใน map ได้ ไม่ว่าจะเป็นจุด save หรือว่าจะไปทำภารกิจใน map ก็ได้ ซึ่งสำหรับภารกิจใน map เนี่ยก็จะมีหลากหลายระดับไป ถ้าเป็นภารกิจง่ายๆสั้นๆ ก็แค่กำจัดศัตรูแล้วเราก็ได้เงินมา หรือถ้าเป็นภารกิจที่ยากหน่อย อย่างเช่นการแคะตู้เซฟก็จะได้เงินมากขึ้น แล้วเงินที่ได้มาจากการทำ quest ในด่านเนี่ยเราก็สามารถเอาเงินที่ได้มาไปจ่ายทางออกที่ต้องจ่ายเงินได้ ทางออกแต่ละด่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันครับ อย่างด่าน Zero Dam ก็จะมีทางออกทั้งหมด สามถึงสี่ ทางเป็นหลัก มีทั้งการถอดกระเป๋าออก ทางออกที่เปิดเป็นประจำ หรือว่าจะเป็นทางออกที่มีเงื่อนไข อย่างเช่นการสับคันโยกเพื่อออก หรือเป็นทางออกที่บางทีก็เปิด หรือว่าบางทีก็ไม่เปิดก็ต้องสุ่มดวง โดยที่เราจะดูได้ว่าทางออกเนี้ยเปิดหรือเปล่า โดยที่การที่มันจะมีควันสีเขียวขึ้นครับ ถ้าหากว่ามีควันสีเขียวเนี่ยมันแปลว่าทางออกเนี้ยเปิดอยู่ เราสามารถออกได้ พอเราออกแบบมาได้เนี่ยเราก็จะเอาของที่เรา loot มาจากการที่เราเล่น แล้วก็เอาของที่ได้มาเอาไปทำทุนต่อ หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ในตาหน้าก็ได้ โดยรวม gameplay loop ของโหมด Operation ก็จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกสั้นๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena Delta Force เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคลิป Delta Academy คลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ